หนึ่งสอง
โอ้
หนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับ วันที่ 24 สิงหานี้ ร้านคอโรฟิล พัฒนาการ 53 แต่งตัวสีแสบๆ เหลืองก็ได้หรือฟ้าก็ได้ครับ แล้วเจอกัน ขอบคุณครับ
ไหนสวย
ฉีกให้ได้